ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แห่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ในข้าวข้าดองก่อนสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์
สวัสดีครับวันนี้ครับจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะชุดนี้เป็น2x2นะฮะ เบส15 นิ้วนะฮะกลาง 12 นิ้วนะ ชุดนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับชุดนี้ up มาจากไม้ธรรมดานะครับก็จะเป็น mix นะครับ mix Pro 4ของเรานะครับ2ช่องไมค์นะครับ1ช่องเปิดเพลงนะครับบลูทูธ USB นะครับเอฟเฟกแท้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ พ่วงมาด้วย power นะครับ Storm Sound System ST 500นะครับตัวนี้ ST 500ทำไมแยกแบบนี้แล้วทำไมถึงขับเบสด้วยขับกลางด้วยนะครับ ST 500 ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือมี cross ด้านหลังในตัวนะครับสามารถเลือก cross ได้เป็นกลางเป็นแหลมได้นะครับก็พอเรากดใช้ cross นะครับเราก็ กดข้างนี้ไม่ต้องกดเป็นกลางแหลมนะครับส่วนข้างนี้เรากดเป็น sub bass นะครับสำหรับ power ตัวนี้นะครับผม นี่ครับชุด cross อยู่ด้านหลังนะครับผมถ้าเราไม่กดอะไรเลยก็เข้าไปมันก็จะเป็นเสียงรวมนะครับพอเรากดใช้ cross ปุ๊บ นะครับถ้าเรากดลงนะครับจะเป็น sub bass ถ้าเรากดขึ้นอย่างนี้จะเป็นกลางแหลมก็จะมีความถี่ให้นะครับประมาณนี้พัดลมระบายอากาศ2ตัวนะครับผมขาเข้าก็จะเป็น XLR ก็ได้ phone ก็ได้เป็น combo ก็ได้นะครับแล้วก็ ขาออกจะเป็น Speakon ครับก็จะเป็นเบสข้างหนึ่งกลางข้างหนึ่งครับสีแดงนะครับ Channel A นะครับเป็นกลางเราก็ต่อไปตู้กลางแล้วเราก็พ่วงมานะครับตู้เบสพ่วงมาชุดนี้ไม้อัดแท้นะครับลูกค้า up เป็นไม้อัดแท้นะครับลูกค้าชุดนี้จบ 15,900 บาทนะครับชุดนี้ก็มีลูกค้าเรียบร้อยมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับมารับถึงหน้าร้าน นะครับผมก็รีวิวให้ดูคร่าวๆเบส15 นิ้ว 500 วัตต์นะครับกลางแหลม 300 วัตต์นะครับแหลมจรวดใหญ่นะครับผมชุดนี้สายต่อนะครับ Speakon นะครับ VCT สีดำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ4เส้นนะครับสาย ต่อ2เส้นสายพ่วง2เส้นนะครับผมอันนี้เลยนะครับ ก็มีเจ้าของเรียบร้อยสำหรับชุดนี้นะครับ mix ก็เอฟเฟกแท้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยใครสนใจนะครับชุดนี้ก็ อยู่ในงบเริ่มต้น 15,900 นะครับตอนแรกมันจะเป็น 13,900 จะเป็นไม้ particle นะครับลูกค้าก็ ขอ up เลยนะครับผมขอ up เป็นตู้เบสไม้อัดเลยนะครับก็เดี๋ยวอนาคตวางแผนอาจจะต้องเผื่อนะครับผมก็ลูกค้าก็จะเผื่อเพิ่มตู้ก็แต่ก็ต้องเพิ่ม power อีกนะครับพอก็ประมาณนี้นี่ครับเจ้าของ <laughs> อยู่ที่ไหนครับพี่
มากาจ้าครับ
สมุทรอะไรเอ่ย
สมุทรสาคร
สมุทรสาครนะครับก็อยู่ใกล้ๆนครปฐมนะครับก็วันนี้ลูกค้าก็มารับหน้าร้านนะครับก็เราก็จะถ่ายรีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าดูก็โอเคนะพี่เสียง ก็ยังเปิดไม่ดังมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้าเดี๋ยวให้ฟังเสียงเอฟเฟกต์ ให้ฟังเสียงเอฟเฟกต์เบาๆนะครับ เช็ค นะตัวนี้ เอฟเฟกต์นะฮะบลูทูธ USB นะเอฟเฟกต์แท้นะตัวนี้ร้องเพลงได้เลยนะตัวนี้เอฟเฟกต์เบอร์หวานย้ายมาเบอร์ 9 แล้วนะครับเดี๋ยวผมแจ้งนะแจ้งลูกค้านะที่เป็น FC นะครับ Mix Pro 4 Pro 7นะตัวนี้ต้องเลือกเอฟเฟกต์ใหม่นะครับตอนแรกอยู่เบอร์ 5 นะตอนนี้จะย้ายมาเบอร์ 9 เบอร์ 11 แล้วนะครับเอฟเฟกต์นะครับลองว่างๆก็ลองเลือกดูนะครับ หมุนนะหมุนแล้วก็กดนะครับเช็คเช็ค เช็คเช็คนะ ตอนนี้เอฟเฟกต์ก็ย้ายที่เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ลองกดหาดูนะซื้อไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยรีวิวใหม่นะราคาก็ขึ้นเหลือเกินนะแต่เรายังไม่ขึ้นให้ลูกค้านะครับสำหรับชุดนี้นะครับการต่อก็ง่ายครับออกจาก mix ไปเข้า power เลยนะ power ก็กดใช้ cross ด้านหนึ่งนะครับ ใช้ cross ด้านหนึ่งเป็นกลาง cross ด้านหนึ่งเป็นเบสนะครับตู้เราก็ไม้อัดแท้สีระเบิดนะ15 มิลมีตะแกรงให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ 15,900 เดี๋ยวลูกค้ามารับหน้าร้านครับผม
กับเพว ไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมแค่ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยัง
ก็ประมาณนี้คาราโอเกะได้นะครับในบ้านได้นอกบ้านได้นะครับงบประมาณ 15,900 ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ add ไลน์ได้นะครับ 0825406540 นะครับ add ไลน์ได้โทรได้แล้วก็เพจ Facebook นะพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับง่ายๆสำหรับชุดเล็กๆนะครับหรือว่าใครจะจัดชุดเล็กชุดใหญ่นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับสินค้าเรามีสต็อกพร้อมที่จะจัดส่งนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็มามัดจำไว้ก่อนแล้วแล้วก็นัดวันกันมาเอานะครับช่วงนี้ก็งานเยอะนิดนึงนะครับหลายๆชุดที่เข้ามานะครับเราก็จะจัดให้นะครับแต่ว่าร้านเรานะไม่ใช่ว่ารอเป็นอาทิตย์รอเป็นเดือนรอเป็นครึ่งเดือนนะครับอย่างชุดอย่างเงี้ยครับ 2-3 วันนะผมจัดเสร็จให้ครบทุกคนหรือว่าบางคน มีของเลยก็ได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับก็ใครสนใจก็ทักมานะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับจัดส่งได้พื้นที่ใกล้ๆก็ว่ากันไปนะครับเก็บปลายทางได้นะครับในการมัดจำของเรานะครับก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ฟังเพลงซาว ดนตรีสักนิดนึงนะครับ ตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้สูตรกระแทกข้างเลยนะครับผมก็สนใจรายละเอียดตามนี้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ